อ๋อขโมยน้องไปอีกแล้ว ขโมยน้องไปอีกแล้วนี่ น้องไม่หิวนมเหรอ
แม่ระวังสะดือ
อย่า อย่าได้เลยระวังน้อง
น้องไม่หิวน้องอิ่ม
ไม่หิวเหรอ คุยกับน้องน้องตื่นแล้วนะ
เวลากินได้แล้ว
อย่าจิ้มตาน้องนะ
กินได้แล้ว เราจะไปไหนให้ดูเทีย อะ อะจิ๋วกันเลย
เปลี่ยนชุดอีกแล้วครับป๊าป๊าเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เป็นชุดเธอว่าอะไรอ่ะ
ชุดมันใหญ่เกิน
อันนี้ก็ใหญ่นี่
นี่ก็น้อยไม่ได้ใหญ่เท่านั้นไง
อันนี้ใหญ่นิดนึง
อืม
มาซูใช้อะไรมา
นี่ไซส์ห้าสิบ นี่ห้าสิบอะไรอันนี้น่าจะห้าสิบสอง
อันนี้ศูนย์ต้องศูนย์นี่